สวัสดีจ้าท่านผู้ชม เอฟ ซี นะจ๊ะเมื่อนี้ประโยก็มาอยู่ที่สำนักสงฆ์มารวยวัชรชัยมงคลนะจ๊ะซึ่งเมื่อนี้ จะเป็นพิธีนะจ๊ะบวงสรวงเปิดเนตรปู่องค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะ ตอนนี้คุณยายนะจ๊ะซึ่งเป็นเจ้าของที่นะจ๊ะก็จะ จุดธูปนะจ๊ะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะจ๊ะเพื่อที่จะ ทำพิธีบวงสรวงเปิดเนตรนะจ๊ะปู่องค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะท่านผู้ชม สาธุสาธุจ้าสาธุจ้า จ้า สาธุสาธุจ้า
เนียนอ้อยบาโค ตามจัด ตามจัด ได้เรียนเรียนจึงเด้อได้เรียนชาเด้อได้เด้อ ได้เรียนจึงโอ้ ชาโรยรูรูมันรับรับเอ้ยเจ้า
สาธุสาธุจ้าบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะจ๊ะขอให้ ที่แห่งนี้นะจ๊ะเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะเจริญก้าวหน้านะจ๊ะจะสร้างวัดสร้างวาก็ขอให้เสร็จสมบูรณ์ไวๆเด้อจะสาธุสาธุจ้า สาธุสาธุจ้าคุณ ยายนะจ๊ะก็มาบอกกล่าวเจ้าที่นะจ๊ะเพื่อที่จะ เนตรองค์ปู่พญานาคองค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะเพื่อที่จะให้ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะจ๊ะสร้างวัดสร้างวาก็ให้เสร็จสมบูรณ์เสร็จไวๆนะจ๊ะท่านผู้ชมก็ก่อนที่จะทำพิธีบวงสรวงนะจ๊ะคุณยายนะจ๊ะก็ได้มาจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่นะจ๊ะ
ภูมิวาสถานที่ศาลหลักบ้านหลักเมืองสร้างวัดวาอารามแห่งนี้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะเจริญขึ้นเจริญขึ้นตลอดไปสาธุภูมิเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนาคีนาคานาคราชทุก
สาธุสาธุจ้า
ตระกูลใหญ่ได้มารวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกัน
ซึ่งแม่ครูนะจ๊ะแม่ครูส้มโอนะก็
นะผลณสถานที่แห่งนี้ทำอะไรก็อย่าให้ติดอย่าให้ขัด
เป็นเจ้าภาพถวาย ปู่พญานาคองค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะท่านผู้ชม
ทำอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีเมตตามหานิยมญาติโยมเข้ามาก็มาเกิดความเจริญรุ่งเรืองพัดพาเงินทองพัดพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พัดพาความเป็นสิริมงคลพระสาธุได้เมตตาได้นำเงินนำปัจจัยได้มาสร้างวัดวาอารามแห่งนี้ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุจ้ะสาธุสาธุจ้า
ุ
ขอสรรเสริญคุณพระรวมเป็นคุณศีลบารมีคุณฐานบารมีคุณเนคขมะบารมีคุณปัญญาบารมีคุณวิยะบารมี มารดาคุณนางคุณพระเสือเมืองสมุทรคุณพระหลักเมืองแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระพฤหัสสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ด คุณพระเสาร์สิบคุณพระเกศเก้าคุณพระราหูเพชรกรรมสิบสองมหาโพธิ์คุณพระฤาษีกัสสปะสี่คุณพระคุณพระอิศวรปู่เป็นเจ้าฟ้าคุณจงเสด็จลงมาประสิทธิ์ประพรใจให้แก่ข้าพเจ้าอัญเชิญเทวดาทั้งหลายตัวทั้งปัทวีดล คุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนคุณดานดลด้วยสรรพสิทธิ์และวิทยาคุณครูยาคุณครูพาคุณครูเวกิริสิขรตเตจันตลิเควิมานี เอตัสสะอานุภาเวนะสัพพะทุขังอุปัตถวาตุสัพพันโสทีภวัน ดงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระกัสสปะคุณพระมหานามะคุณพระเถระทั้งห้าพระองค์ ขอยานังนันทิวานิสุนามกาตังสุมังกลังสุปปาตังสุโหติตัง
เนตรนะจ๊ะท่านผู้ชมเป็นการเปิดเนตรองค์พญานาค องค์ดำเก้าเศียรเนาะจ๊ะท่านผู้ชม
โตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทามกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง
เปิดเนตร ปู่พญานาคองค์ดำเก้าเศียรจ้ะท่านผู้ชม
ทีเตปทากินาเลสากยานังนันทิวันตโนเอวังตวัง ภาตังสุโหติตังสุกันโนสุขาธิปติงสิรินาคังวิสุทธิเทวังปูเชมิอาจาจิตเตนะอหังวันทามินาคาธิปติงสิรินาคังวิสุทธิเทวังปูเชมิกติยัมปิกายะวาจาจิตเตนะอหังวันทามินาคาธิปติงสิรินาคังวิสุทธิเทวังปูเชมิปูชาพะเลนะคันธปริตตานุภาเวนะเมตัญจะมหาลาโภปิติสุขัง
สาธุสาธุจ้าสาธุจ้า
โภคสัมปทาสทาโสทีภ
รวยรวยจ้าสาธุสาธุจ้า
วันตุเต นะสีสหัสสะสุธรรมาพุทธิรังอังวันดามิทูระโต
ตอนนี้แม่ครูส้มโอนะจ๊ะก็ได้
อังวันดามิทาตุโยอังวันดามิสัมปะโส
เสี่ยงทายนะจ๊ะธูปตัวเลข ซึ่งแม่ครูส้มโอก็เป็นเจ้าภาพนะจ๊ะเป็นเจ้าภาพองค์ปู่
พุทธ ธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม
พญานาคองค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะแม่ครูส้มโอก็เป็นเจ้าภาพนะจ๊ะวันนี้
บูชาสังฆบูชาอากีตานังวรังกันทัง
แม่ครูส้มโอก็ได้เสี่ยงทายเลขธูปนะจ๊ะ
สีวลีจมหาเทรังอังวันดามิทุระโตอังวันดามิทาตุโย
เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปของแม่ครูส้มโอกันว่า แม่ครูจะ ได้เลขธูปตัวไหนเนาะจ๊ะท่านผู้ชมมาลุ้นเลขหางประทัดกันเนาะจ๊ะท่านผู้ชม
อังวันดามิสัพพ สัทธาเทวาทิ ภวันตุเม ปุญโญ ภวันตุเม มิเตภหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสารือสัมปติจามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยัคฆาปรายันติ
สาธุสาธุนะจ๊ะท่านผู้ชมสาธุสาธุที่บวงสรวงเปิดเนตร องค์พญานาคองค์ดำ เก้าเศียรนะจ๊ะท่านผู้ชมพญานาคองค์ดำเก้าเศียรวันนี้
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภหุหาภวันตุเมมิเตภะรือรือเฮงเฮงรวยรวยปังปังเฮงเฮงรวยรวยปังปังเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ก็เป็นพิธีบวงสรวงเปิดเนตรนะจ๊ะท่านผู้ชม ที่สำนักสงฆ์มารวยวัชรชัยมงคลนะจ๊ะ สา สาธุสาธุจ้าโอ้ขนลุกเลยจ้ะท่านผู้ชม
อ่าเป็นจบมาเรียบ อาชยันโตโพธิยาโมเลสากยานัมนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาโสชยมังกะเล
สาธุสาธุค่ะ
อากาตังสุมังกลังจบ
หางประทัดมาแล้ว
ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเขายืงมันเตร
หางประทัดมาแล
ใน บริจาค้แม่
วเลขหางประทัดมาแล้วค่ะซึ่งแม่ครูก็เป็นเจ้าภาพ
คนเจ้ากบาล บูชา
ปู่พญานาคองค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะเลขหางประทัด
ไอ
ก็ เจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปดจ้ะเจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปด
ของสูงนะครับดอกไม้ธูปเทียน ผลไม้คุณบรรพบุรุษ
ค่ะเจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปด
ให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครอง
เลขหางประทัดนะจ๊ะพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาคองค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะ
ให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีโชค
ค่ะ
ปกปักรักษา
ค่ะ
ช่วยตรงนี้สร้างวัดสร้างวาตรงนี้ให้สำเร็จ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ครู
เป็นที่พึ่งที่อาศัย
ค่ะปังปังมันมัน
ของเทพเทวดาเป็นมนุษย์ถือว่า
รวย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 เด้อรวยรวยเด้
โชคดี ได้
อสาธุสาธุนะจ๊ะมา
มีโอกาส สร้างบุญสร้างกุศล
อ่า อ้าว
สร้างบารมี
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปดจ้ะเจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปดไหนดูชัดๆหน่อยค่ะแม่ครู
เพราะนั้นมีโอกาสแล้วเราก็ใช้โอกาสของเราให้มันเป็น
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปดรวยรวยไหมคะยาย
ประโยชน์ ให้ได้ประโยชน์ที่ได้เกิดมา
รวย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 ค่ะเจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปดเลขหางประทัดพิธีบวงสรวงเปิดเนตรองค์ปู่พญานาคองค์ดำนะจ๊ะซึ่งแม่ครูส้มโอก็เป็นเจ้าภาพ
ก็ถือว่า ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ พระก็ดี โยมก็ดีมีความตั้งใจนะจะทำให้มัน
ค่ะ
เป็นสำเร็จ
ขอบคุณค่ะแม่ครู
ได้เป็น
นะจ๊ะเลขธูปพิธีบวงสรวงของแม่ครูส้มโอนะจ๊ะซึ่งแม่ครูได้เป็นเจ้าภาพ
ตอนแรก
ปู่พญานาคองค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะเลขธูปของแม่ครูนะจ๊ะห้าสองหกจ้ะท่านผู้ชมห้าสองหกนะจ๊ะท่านผู้ชม ห้าสองหกเด้อจ้ะสำหรับเลขธูปนะจ๊ะแล้วก็เลขหางประทัด เจ็ดสี่หนึ่งห้าแปดนะจ๊ะท่านผู้ชมเจ็ดสี่หนึ่งห้าแปดสำหรับเลขหางประทัดแล้วก็เลขธูปห้าสองหกจ้ะสำหรับพิธีบวงสรวงปู่พญานาคองค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะท่านผู้ชมที่สำนักสงฆ์มารวยวัชระชัยมงคลนะจ๊ะ อ่ะป้าโยก็ขอให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะโชคดีร่ำรวยนะจ๊ะสำหรับ พิธีเปิดเนตรของปู่องค์ดำเก้าเศียรนะจ๊ะอ่ะป้าโยก็ขอลำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะสวัสดีค่ะ